เดือนหน้าเตี่ย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ออกห้าหกอีก
แก้เคล็ดแก้เคล็ด
งวดก่อนเขียนถอยหลังก็ออกหกห้า
เออ
สามศูนย์
ฝันนั่นเลขยัง
สามศูนย์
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 สองห้าหกแปด
ได้
โอ้
ลาที่ได้ เห็นไง
สองห้าหกแปด
ต่อไปต้องหาไม่ต้องไอ้ต้องมีเอ็มลอย
บับ
มีแห้งเด้บัด
อืม มีแหงดิ
ฮ่ามีแห้งนี่ว่ะ
เอาเลขนี่แล้วเนาะ
อืม
สองห้าหก
สองห้าหก
อืมแปด
แปด
สามศูนย์
กับสามศูนย์ โอ้ เลขฟ้า
พันแปดเงินยี่สิบสี่บาท โอ้อัน อย่างยี่สิบตำลึงหรืออย่างนี้เป็นเป็นเงินยี่สิบสี่บาท ที่แต่งเอาไว้นี่คือสวดแล้วก็ไปลงไปขอ
อืม
ตะกี้เขาสวดไปขอได้ตะกี้
อืม
แต่เริ่มแรกกันถือสอง
อืม
ติดกัน งวดสามมากก็ถือมาหอดสี่งวด
อืม
ห่างห่าง
ครับ
นี่พญายตอง แต่ง ขันแปด นั่งขอ อะไรนะ
เออ
นั่งขอเอ่อ
กับไอ
เทพยาเทวดาบ่
เลื่อนขึ้น
เทวดาไอ
ขอเทวดา
สุริยุปราคา
สุริปราคา
โอ้
วันวันพระจันทร์แดง
อ๋อ เออ
วันพระจันทร์แดงมือนั่นมือ
เออ
มือใดก็
วันพระจันทร์แดงหรือ
นั่นละ ลง
กบกิน
ว่ากบ
ไปขอ
เดือนน่ะ
กี่เดือน
เออ
กบกินเดือนน่ะ
ทำที่นางขอ
ทำพิธีนั่งขอ
ให้ดวงจันทร์ตรงหัวได้เตะ
เออ เราไปทำนี่พ่อแล้วได้จับขึ้นเฮียนแล้ว กลางหมู่แล้วฝนเถินมันน้ำท่วมหมดนี่หมามันมีมันนอนห้องแถวนี่
อืม
อืม
อ้อมดูมันขวดไปอย่างนั้น
อืม
น้ำไหลเข้าพุ่นหมดทีนี่
น้ำ น้ำ
แต่ก็ได้
นี่
ท่วมเลย
บ่ครับ
มุ้งอันนี้ไม่อยู่นี่ต่อไป
ครับ
แล้วหมาไปนอนใส่ล่ะหมา
กายไว้ซื่อๆมัน มันก็นอนมนอยู่น้ำมันนี่แหละนี่ขวดอยู่น้ำมันนี่
เออ
นั่นน่ะมันนู่นน่ะมีมันรังบ่ไปนอน ยุ่งจอมันนี่
มันยุ่งตอมหลายมันบ่ไปนอน
อืม มันนี่ก็ไป นี่ติดอยู่ยังขึ้น
เอา
ได้ตัวไหน
เพิ่นเฮ็ดเลขไว้แล้ว
เออไม่ตอง ได้ตัวใดเลขอ่ะ
ขึ้นจันแดงน่ะ
อืม ขึ้นพระจันทร์แดงขึ้น
คืนพระจันทร์แดงนี่อาจารย์ตองนี่ได้ตัวไหนล่ะ
อืม
ไม่ใช่
อืม
โอ้เพิ่นเฮ็ดไว้จดไว้รอแล้ว
ลืมลืมมา
อืม
อยู่ใส่
เออ
มันก็ไปแค่นะ
บ่
เกี่ยวปากเลย
เป็นหาอย่างน้อ
เอาไปใต้หมอนเตะ เอาไปใต้หมอนบ่ สองหานาที
ส่องหาอย่าง
เพิ่นเขียนไว้แล้วเพิ่นเฮ็ดไว้แล้ว
ฮะ
มาเก็บแต่ตีนไล่หมู
ฮะ
โอ
เอ้
มาเกิดใหม่แล้ว
อ
เออเกิดไหม
อืม
อ้าว
อืมเอาไม่
มียังเพิ่มเติมอีกบ่ตัวเลขอ่ะ
บ่
เขียนยังเพิ่มอีกบ่
เออได้เท่านี้
ฤาษีตองได้เกิดใหม่แล้วพี่น้องเลข
อ๋อ
อ่า
เกิดใหม่ฤาษีตองอ้าวเลขเกิดใหม่ของฤาษีตองนะครับอ้าว
เลขเกิดใหม่
อืม
เอาลงยังไงมันจะบังหน้าโอเคนั่นแหละขึ้น
อืม นี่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 เลขเกิดใหม่ฤาษีตองนะครับอ่ะนะครับ
นั่นแหละ
เลขเกิดใหม่
เอา
ฤาษีตอง
มีมีคนไปเห็ดเกี่ยว
ผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้าเอ้า
เหรอ
มีแต่คนใหญ่
ฤาษีตอง
มีแต่คนย่านแล้ว
และนอนในตูบผีมันนั่น
อืม
อืม
นอนในตะปูมันนั่น
อืม
มีคนกล้าไปบ่
โอ้ ครับ
ว่านี่เล่นมัดลายเลย
อืม
จนเป็นหมู่ของมัน <laughs> มันมึนลาย
เป็น เป็นหมู่ฮอดผี
เออเออ
เป็นเสี่ยวฮอดผี
เออโหดพ่อปูก็ยอม
เออ
โอ้บางหนามันมาแล้วเห็นเราย่างสาง
ฮะ
ฮะ
เอาบ้าน
มาเมื่อกู
เดี๋ยว
บัดนี้
เออมาเมื่อกูมันเราไป
ถึงเวลาที่ต้องเขียนลงดินให้แล้ว
คมตีกันปนกันขาหักข้อหักสร้างกูมากูไปเฮ็ดแต่กูไม่เดิม
อ่ะ
เอา
บอก
วายไปหามาก็งิ้วเขาได้สมัยตะกี้งิ้วมันหลายมันบ่ล่ะ
ครับ
อืม
ฟันก็งิ้วแล้วเฮ็ดสร้างเฮ็ดมา
อืม
อืม
เฮ็ดดับ
อืม
อ่ะ
เอามาที่นี่เฮ็ดหยังมาที่นี่
บอกบอกดินบอกฟ้าบอกดิน
โอ้
เปิดแก้เคล็ดเพิ่นแล้วบัดนี้
บอกขึ้นฟ้า
มาที่นี่
แก้เคล็ดแล้วบัดนี้
บอกลงดิน
ที่เขียนไปหน้าเขียนไปหลังเนาะวันนี้เนาะ
แม่กลับไปกลับมาอยู่ยังโอ้โหเลขซุ่มนี่กลับไปกลับมาแบบสามงวดสี่งวดนี่
เออ
อ๋อ มันจะเอาทั้งมามันจะเต้นควบมา
อืม เอามาที่เตียนขม
อืมเต้นควบมันเที่ยวว่ากัน
เบิ่งเด้อพี่น้อง
เบิ่งชัดๆนะครับดูกันชัดๆดูกันให้ชัด
อืม เอาตัวใหญ่ๆเลยใหญ่
อู้
เอาใหญ่กว่านี้เอาตัวใหญ่กว่านี้ได้บ่
เจ็ด
สอง
สอง
เจ็ด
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 อืม
ย่ำย่ำย่ำ
เจ็ด
เจ็ด
อืม
นี่เขียนไม้แล้วก็ต้องใช้มือเขียน
อืม
อันนี้คือตำราของ ฤาษีตองนะครับ
เด้อหน้าธรณีเลยขอสูตรได้ขีด
อืมเจ้าแม่ธรณีเด้อ
เบิ่งให้เขาเบิ่งเลขซื่อๆดอก มันมีเก็บมีปวดดอกเรา
อืม
เราดูแลมนุษย์ แล้วลูก แม่นางธรณีเจ้าผมเงาลากสุนน้อง
อืม
อืมแม่สถิตแห่งห้องในพื้นมนุษย์สานี่ล่ะ ผู้ขาสิขอกล่าวอัญเชิญเด้อบ่ลองเกินพ่อเมตเห็นน้ำข้องเขา
อืม
ไหนล่ะอีหยังอีกที่นี่ หนึ่งเจ็ดสี่
อืม
เอาเก้าก็เนาะ
นี่
นี่เด้
เพิ่นจำได้อยู่เด้
จำได้อยู่ติ
โอ้เจ็ดสองเจ็ด
เพิ่นจำได้อยู่
เก้าหกสี่
อืม
เก้าหกสี่เนี่ยเพิ่นจำได้อยู่
อืม
เลขเพิ่น
เก้าหกสี่
อืม
งามนี่มักจุดมักมักเก้าหกสี่
อืม
เนาะ
เก้าหกสี่
แล้วก็เจ็ด
อ่าทางหลังตัวหยัง
เจ็ด
เจ็ด
หนึ่ง
หนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
โอ้ดูสิมือหมดหมดเลย
โอ้งามเลย
อ๋อ พอดีขีดเลย
เออพอดี
รางวัลที่หนึ่งเลยตัวนี้
เออรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยว
เกินรางวัลที่หนึ่งแล้ว
เกินรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยว
ตอนแรกรางวัลที่หนึ่งอยู่เพิ่มจะเจ็ดสองมันเกินแล้ว
เอา
อ้าวทั้งหมด
เอาขันหาขอขมาคุณแม่
อืม
ผู้คำหนุนทรง
ขอขมาคุณแม่
ดำรงบอนนี่อาศัยสงบพักเศร้า
อ้าวสอง เจ็ด สองเจ็ด เก้าหกสี่นะครับเจ็ดสองเจ็ดเก้าหกสี่แล้วก็ เจ็ดหนึ่งนะครับที่
โอ
อืม้
บันนี้คือแก่นตาย
ฤาษีตองเขียน
อืม
เอา
อืมตัวใดอยู่ ตัวใดอยู่ ใส่ประกาศให้ประกาศให้ฟังแหน่
อันนี้ นี่ก็ได้ นี่ก็ได้อันนี้มันนี่ก็ได้ สามตัวแล้วเก้าหกสี่
หืม
สามตัวเก้าหกสี่ มันเอาน้ำ เดี๋ยวที่จะพูดบางอยู่นี่เจ็ดสองเจ็ด กับเจ็ดหนึ่ง ท่านี้ละ
ไปบ่นี้จะไปหันแนวตั้งให้เพิ่นเบิ่งแน่บัดนี้
ครับเอานี่ออกแท้มาขออนุญาตทั้งพี่ก่อนเด้อพี่ตอง
เอา เอา
เบิ่งเบิ่ง
อ่ะ
ลอง
ตึก นี่
อืม
ชัดบ่พี่น้องเอ้า
เจ็ดสองเจ็ด เก้าหกสี่ กับเจ็ดหนึ่งเอา
อืม
เขียนลงดินฝากแม่ธรณีไว้
ขอแนวตัวอย่างเลย
ครับนี่แม่นบ่
เออ
ถูกต้องบ่
อ่าถูกต้องถูกต้อง
ฮะ ถูก
ในเท่านี้แหละงวดนี้ มันโบฟันฟันกับมันจำหยังกับบ่ได้ดอกมันมั่วมัดแต่มูนั่น
มืดตึบ อืม
โอเค ชัดเจนชัดเจน
จะมาเชง
หืม
ลืมบัก เจ็ดนึงเอาของแถมให้ซื้อดอก
ฮะ ฮะ ปากเจ็ดนึงอ่ะ
นี่ เอานี่ให้เจ็ดเจ็ดกล่องมาเล่น
หืม
อืม หุ่นนั้นหนึ่ง เจ็ดคือกันเดี๋ยวเลยตีเอาเนี่ยไป
อืม
อืมเจ็ดสองซะ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
อืม